สวัสดีครับ สุดยอดคอมเมนต์โดยผมแอดมินตรงต้นมาแล้วครับ ก่อนอื่นขออนุญาตทำความเข้าใจกับทุกท่านก่อนนะครับว่าคลิปวิดีโอที่ท่านกำลังจะได้ชมต่อไปนี้ เราจะเน้นไปที่ความฮาส่วนสาระอย่าได้หา เพราะว่ามันมีน้อยมากๆ แต่ว่าฟังดีๆมันก็มีอยู่นะ แหมมาหาว่าช่องเราเป็นช่องไร้สาระงั้นแหละ ช่องสุดยอดคอมเมนต์ถือว่าเป็นช่องน้องใหม่นะครับ ขอฝากทุกท่านที่เข้ามาชม กดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามให้แอดมินตรงต้นด้วยนะครับ คลิปนี้เราจะมาคุยกันถึงประเด็นการท่องเที่ยว ซึ่งประเทศไทยเรานั้นไม่ธรรมดานะครับ เป็นประเทศที่มีนักท่องเที่ยวมาเยือนปีหนึ่งๆนั้นหลายล้านคนเลยทีเดียว อย่างปีที่แล้วเนี่ยเรามีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติมาเยือนถึง สามสิบห้าล้านห้าแสนสี่หมื่นคนเลยทีเดียว ไม่น้อยจริงๆ ปีนี้ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ตั้งแต่เดือนมกราคมจนถึงเดือนกันยายนนั้น เรามีนักท่องเที่ยวเข้ามาเฉียดๆ ยี่สิบสี่ ล้านคนแล้วนะ แต่มันมีความแปลกตรงนี้ แปลกตรงไหนจ๊ะ แปลกตรงนี้ไง ตรงที่ว่าหลายปีที่ผ่านมานั้น นักท่องเที่ยวชาวจีนจะเข้ามาท่องเที่ยวในบ้านเรานี่มากที่สุด ปีนี้ตั้งแต่ต้นต้นปี นักท่องเที่ยวชาวจีนนั้นก็ยังคงยืนหนึ่งนะครับ แต่พอสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เท่านั้นแหละ ตัวเลขมันเปลี่ยน ปรากฏว่ามีนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียประเทศเพื่อนบ้านปลายด้ามขวานของเราเนี่ยกลับมาแซงนักท่องเที่ยวชาวจีน เอาแบบดื้อๆเลยทีเดียว ชนิดว่าแซงทางโค้งเลยนะจ๊ะ แต่ว่าไม่แหกโค้งนะ <laughs> ตัวเลขนะสิ้นเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นั้น นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะครับ เข้ามาแล้วทั้งหมด สามล้านสี่แสนหกหมื่นสี่พันสองร้อยสิบสาม คน นักท่องเที่ยวชาวจีนนี่มาเป็นอันดับสอง สามล้านสามแสนแปดหมื่นสองร้อยสามสิบสอง คน ต่างกัน แปดหมื่น เศษๆเลยทีเดียวนะ อุ้ยไม่ธรรมดาจริงๆนะเนี่ย ไม่ธรรมดาจุกรูไม่ธรรมดา เมื่อตัวเลขนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะครับที่มาเที่ยวประเทศไทยเราขึ้นมาเป็นอันดับหนึ่งเท่านั้นแหละ สื่อต่างๆของมาเลเซียนี่นะครับก็มีการประโคมข่าวกันใหญ่เลยทีเดียว ทำให้ชาวมาเลเซียนั้นออกมาแสดงความคิดเห็นกันยกใหญ่นะครับ มาดูซิว่าชาวมาเลเซียนั้นเขาจะแสดงความคิดเห็นแบบใดกันบ้าง ติดตามครับ เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นแรกกันเลยนะครับ ปีหนึ่งหนึ่งนี่ชาวมาเลเซียของเราเนี่ยเอาเงินไปให้กับประเทศไทยหลายพันล้านริงกิต ประเทศเรานี่แหมรวยจริงๆเลยนะ ค่าเงินนี่อ่อนลงอ่อนลง แต่ค่าเงินบาทนั้นแข็งโป๊กอย่างกับหิน มาถึงตอนนี้เราไม่สำนึกกันอีกเหรอ ไปเที่ยวไทยเพิ่มมากขึ้น หัวจะปวด จะต้องให้คุณพี่เขานี่ไปกินยาแก้ปวดแล้วก็นอนพักผ่อนยาวๆไปเลยนะครับพี่ รู้สึกว่าความคิดเห็นของเขานั้นออกแนวประชดประชันนั่นเอง ความคิดเห็นต่อไปครับ ที่ประเทศไทยเนี่ยข้าวของก็แพงพอๆกับบ้านเรานั่นแหละ จะไปเที่ยวทำไมกันเนี่ย แล้วก็มีคนเข้ามาตอบคำถามนี้นะครับ
ถามจริงๆนะเคยไปเที่ยวประเทศไทยบ้างหรือเปล่าป้าของที่ประเทศไทยนี่ถูกกว่าบ้านเราเยอะหากเป็นร้านที่ดังๆมีชื่อเสียงอยู่ในหาดใหญ่แม้ราคาจะใกล้เคียงแต่ว่าปริมาณอาหารที่ได้เนี่ยมันเยอะกว่าที่บ้านเราเยอะที่บ้านเราเนี่ยของที่ได้ยังกับของไหว้เจ้าที่แน่แต่ราคานี่แสนแพงหากไม่เคยไปไม่ต้องมาแสดงความคิดเห็นก็ได้นะป้าอยู่เลี้ยงหลานที่บ้านสบายใจกว่าเขาจะไม่ได้ว่า
ไปฟังความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ
มันเป็นความสุขของผมกับครอบครัวเดือนละครั้งเราจะไปเที่ยวหาของอร่อยๆที่เมืองไทยแต่ไปที่ไหนๆก็เจอแต่คนมาเลเซียก็ไม่แปลกใจหรอกที่เจอแต่คนมาเลเซียเพราะว่าแหล่งท่องเที่ยวที่ไทยเนี่ยนะการบริการต่างๆนี่โอ้โหมันเป็นเลิศจริงๆ
ไปฟังความคิดเห็นอีกคนของชาวมาเลเซียนะครับ คนที่ไปเที่ยวที่นั่นเนี่ยเป็นคนที่แอบทำความผิดไปดื่มไปเที่ยวผู้หญิงพวกผู้ชายที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อภรรยาและครอบครัวฉันนี่เกลียดจริงๆแล้วก็มีคนเข้ามาตอบคำถามดังกล่าว
เจ๊น่ะอคติเกินไปหรือเปล่าคนเป็นแสนเป็นล้านจะมีสักกี่คนที่เขาจะทำอย่างที่เจ๊พูดน่ะส่วนมากเขาก็อยากจะเปลี่ยนบรรยากาศอยู่มาเลเซียก็เหมือนกับติดคุกทำอะไรไม่ได้แต่งตัวสวยๆแต่งตัวสบายๆก็ไม่ได้มีคนมาคอยตักเตือนนั่นนู่นนี่อยู่ตลอดเวลามันน่าเบื่อนะเจ๊
ความคิดเห็นต่อไปจะมาในแนวประชดประชัน
ชัยโยชัยโย ชาวมาเลเซียเราเป็นแชมป์นักท่องเที่ยวที่มาเที่ยวประเทศไทยเราโว้ยขนาดกินจำนวนประชากรเป็นพันล้านยังแพ้เราชัยโย
ดูท่าทางแล้วประชดหนักเลยนะเราเดี๋ยวไปชมความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ
ฉันชอบเมืองไทยอาหารอร่อยอร่อยราคาประหยัดเยอะแยะมากมายฉันไปทีไรน้ำหนักพุ่งไปหลายกิโลเลยทีเดียวครั้งก่อนเนี่ยฉันลดน้ำหนักนะก่อนที่จะไปเนี่ยจากหนึ่งร้อยสามกิโลเหลือแปดสิบเก้ากิโลพอฉันไปเที่ยวที่ประเทศไทยหนึ่งสัปดาห์น้ำหนักของฉันนี่มันพุ่งไปหนึ่งร้อยห้ากิโลมันอะไรกันเนี่ย
ปีนี้ชาวมาเลเซียของเราจะทำลายสถิติให้เกินหกล้านคนไปเลยที่จะไปเที่ยวประเทศไทยเรามาช่วยกันความจริงใกล้จะปรากฏแล้วเรามาช่วยกันแล้วชาวมาเลเซีย เอ๊ะเชียร์หรือว่าประชดกันวะเนี่ยจริงๆแล้วนักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนะครับมาเที่ยวบ้านเราเมื่อปีที่แล้วก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ สี่ล้านเก้าแสนห้าหมื่นสองพันเจ็ดสิบแปด คนจะเชียร์ให้ถึง หกล้านเลยเหรอสาธุขอให้เป็นจริงเถอะ ไปฟังความคิดเห็นต่อไปเลยนะครับ ประเทศไทยเป็นเมืองที่สบายสบายค่ะผู้คนเป็นมิตรการบริการเป็นเลิศฉันน่ะชอบไปในช่วงวันหยุดฉันชอบแวะที่เซเว่นของไทยด้วยฉันชอบพวกเบอร์เกอร์ไปซื้อกลับบ้านเป็นจำนวนมากเลยแหละ
ประเทศมาเลเซียเนี่ยโรงแรมให้เช็คอินตอน สิบหกนาฬิกาอาหารก็โคตรแพงโดยเฉพาะอย่างยิ่งเกาะลังกาวีจะขูดเลือดขูดเนื้อไปถึงไหนไม่แปลกใจเลยตอนนี้เกาะลังกาวียังกับเกาะร้าง
ความคิดเห็นต่อไปเลยครับฉันน่ะไม่เข้าใจจริงๆเลยมีแต่คนมาเลเซียแห่ไปเที่ยวประเทศไทยทั้งที่เศรษฐกิจบ้านเราก็ย่ำแย่หยุดเถอะค่ะอย่าให้เงินมันรั่วไหลไปบ้านเขาเลยหยุดเถอะ แม้จะมีข่าวว่ามีคนมาเลเซียไปเที่ยวประเทศไทยขึ้นเป็นอันดับหนึ่ง ฉันก็ไม่สนใจหรอก ฉันต้องไปในวันหยุดที่จะถึงนี้ให้ได้ ฉันจะไปตามหาแก้วเก็บความเย็นให้ได้ครบทุกสีเลย เดี๋ยวเราไปฟังความคิดเห็นสองความคิดเห็นสุดท้ายกันนะครับ
อาหารในเมืองไทยน่ะมีหลายราคา หากต้องการราคาแพงก็ไปร้านดังๆ ร้านชาวบ้านในซอยต่างๆนี่ราคาสุดประหยัดเลยนะ อร่อยด้วย อุ้ยลุงอยากไปอีกจังอ่ะ ผมนะยอมรับว่าที่เมืองไทยนี่นะ สาวๆที่นั่นน่ะสวยน่ารัก การแต่งตัวทันสมัยมากๆ เมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาเนี่ย ผมไปเที่ยวกับแฟน ไปทานข้าวที่ห้างสรรพสินค้าแห่งหนึ่งในภูเก็ต ก็มีสาวๆเดินมาประมาณ สามสี่ คน แล้วก็มานั่งอยู่ที่โต๊ะข้างๆของผมนี่แหละ เฮ้ย แฟนผมเนี่ยก็เข้าห้องน้ำพอดี โอ้ยแม่เจ้า บอกตรงๆเลยนะว่า มองเพลิน มองเพลิน ไม่รู้ว่าแฟนกลับมาเมื่อไหร่ โดนแฟนดุแทบแย่ ผมยอมรับว่าสาวไทยนั้นสวยมากๆ
และนั่นก็เป็นความคิดเห็นต่างๆนะครับของชาวมาเลเซียหลังจากที่นักท่องเที่ยวชาวมาเลเซียนั้นแซงนักท่องเที่ยวจีนไปแล้วนะครับเมื่อตอนสิ้นเดือนกันยายนที่ผ่านมานั่นเองก็จบลงไปสมบูรณ์แล้วนะครับฝากช่วยกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องสุดยอดคอมเมนต์ด้วยนะครับซึ่งเป็นช่องน้องใหม่เลยนะต้องการกำลังใจจากทุกๆท่านอยู่ผมแอดมินตรงต้นไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย